ครับผมมาต่อกันที่สมาคมแฮนด์บอลครับรดน้ำดำหัวนายกสมาคมเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยครับนักกีฬาแฮนด์บอลในร่มและผู้บริหารมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุพรรณบุรี จัดพิธีรดน้ำดำหัวดร.สมบัติคุรุพันธ์ครับท่านนายกสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยเนื่องในวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีไทยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นครับพร้อมกันนี้ดร.สมบัติคุรุพันธ์ท่านนายกสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยเดินทางไปเยี่ยมและให้โอวาทนักกีฬาแฮนด์บอลในร่มชุดเตรียมศึกซีเกมเก็บตัวฝึกซ้อมกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุพรรณบุรีนะครับพร้อมกับมอบเงินสนับสนุนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งทีมชายและทีมหญิง สำหรับซีเกมครั้งที่ 33 หรือว่ากรุงเทพชลบุรีสงขลา 2025 มีกำหนดจัดการแข่งขันในเดือนธันวาคมนี้ครับโดยแฮนด์บอลในร่มชิงชัยกัน 2 เหรียญทองที่ศูนย์ฝึกกีฬาภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี